เองนะ
ครับ
ดูใบแรกใบเดียวแต่ที่อื่นผมไม่ได้สนใจหรอก
อืม อืม
หรือไม้มีใบเดียวผมก็ซื้อ
ขอให้เห็นใบเห็นสี
เห็นใบใช่
อื
สวยไม่สวยไม่เกี่ยว
ม อืม
เท่านั้นเอง
เนี่ยครับเป็นความสนุก
บางคนว่า ต้องเลือกเอาสีสวยสีอะไรเงี้ย
นี่แหละครับความสนุกของโชคเก้าชั้นสวยแต่เด็กบางทีโตมาก็อาจจะไม่สวย
ใช่
ขี้เหร่แต่เด็กโตขึ้นมาอาจจะสวยก็ได้
ได้ครับ
ในวัยที่เขาสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
มาดูง่ายๆเลยใบเนี่ยอย่างไม้ตัวเนี้ย
ครับ เดี๋ยวตามพี่ ไปก่อนนะครับ โอ้ช่วงนี้ก็สวย
เนี่ย ตัวเนี้ยกระถางกิ้งไปกิ้งมาข้างล่างเนี่ยผมดูสองใบเนี่ยดูแค่นี้
วันนี้เหมือน
เนี่ยใบนี้มันแต้แล้วเราก็คิดต่อว่าถ้าเกิดมันสีอ่ะมันจะดีไหม
อืม ครับ อืม
เนี่ยแล้วมันก็ได้ตามที่เราคิด เนี่ย
เป็นในทางที่เราคาดเดาไว้ใช่ไหมครับ
คาดเดาไว้
อ๋อแค่สองใบนี้เองใช่ไหมครับ
เนี่ย นี่ดูสองใบใบแรกเนี่ยเห็นป่ะ
ครับ
เอาไปเราหน้าเก็บมาละ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยก็ไม่น่าเก็บอย่างเงี้ย
ครับดูไม่รู้เรื่องเลยอ่า
คือเห็น คือไม่รู้หรอก
อ่า
แล้วเผอิญว่ามันถ้าเกิดมันแต้มาแบทั้งหมดเนี่ย
ครับ
แล้วสวยอ่ะ
อืม
พี่บึกอ่ะพี่สีหมึกที่อยู่ ปทุมทางนู้นอ่ะทางอะไรนะ
ครับ
ทางลาดหลุมแก้วอ่ะ
อ่า
แกขายไป150,000แล้วแกจะมาเอาผมไม่ได้ผมไม่ขาย
อ๋อ <laughs> โห
มันขายไม่ได้
ถือว่าสวยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงอย่างต้นที่มันสูงกว่ากับต้นอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงในเปรียบเทียบในราคาที่ลวดลายใกล้เคียงกันนะครับราคาเป็นยังไงเอ่ย
อันนี้อัพกว่า
อันนี้จะดีกว่า
ใช่เพราะเนี่ยเหมือนกันหมดทรงเห็นไหม
อ๋อทรง
แต่มีอันนี้เดียวรูปร่างทรงไม่ได้ไม่เหมือนเขา
อ๋ออันนี้เหมือนทรงมาตรฐานพื้นฐานเขาอยู่แล้ว
เขาปกติเขาไปอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
ใบตั้งๆชูๆก้านใหญ่ๆสูงๆแต่อันนี้ก็จะได้ความเดียว
ครับ อันนี้เขาแบไง
อ๋อ
ไม้แบ
สวยสวย
ราคาก็จะแรงกว่า
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วยังดูตัวบิ๊กบิวอย่างเงี้ย ที่เราผสมนะ
ครับนี่บิ๊กบิวนะครับนี่กระถางเบ้อเร่อเลย โอ้โหนะครับ
เนี่ยพอผสมได้มาเห็นป่ะ มันก็เริ่มจะทอดยอดละ
อืมก็ด้วย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทิศทางจะไปทางไหน
อ๋ออัตลักษณ์เขาด้วยต้นของแต่ละสายพันธุ์ที่เขาเรามาเนี่ย
เนี่ย คือตรงเดียวสไตล์มาแล้ว
อืมเนี่ยนะครับ
นะครับนี่ก็ใช่
อ๋อคือเขาได้เอกลักษณ์ของต้นแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์เขาที่เราเอามาเขาพัฒนาต่อยอดใช่ไหมครับ
ครับเอกลักษณ์เข้ามา ใช่ครับ
เยี่ยมนะ
เนี่ย
นี่ก็
แล้วมาฮะ
นี่เป็นออกแนวใบบิดๆเลย
จะออกแนวแล้วนะ
อ่าฮะฮะอ่า
อย่างเงี้ย คือเล็กๆก็ยังไม่รู้เลย
ไม่เห็นอะไรเลย
ต้องใหญ่ไม่เห็น
อืม
ผมต้องบอกว่าเซียนก็เซียนเหอะ ปราบเซียนมาเยอะแล้ว
<laughs> ใช่ครับมันอาจจะเป็นเสน่ห์นะครับในการเล่นเนาะ
นั่นแหละผมถึงไม่ปล่อยไม้เล็ก
อ๋อ
นั่นคือเหตุผลผม
อืมครับหลายคนไม่เข้าใจนะครับนี่คือเหตุผลที่
ทำไมหวงทำไมงั้นจริงๆแล้วเนี่ยได้ดูอันนี้เนี่ย
อ่า
เล็กๆชุดนั้นก็สวยนะ
แต่ชุดนี้เนี่ย3โต๊ะเนี่ยไม่ปล่อยเลย
อืม
เนี่ยนะแล้วก็โต๊ะริมนู้นไม่ปล่อย
ครับนี่นะครับ
น่ารักครับ
เนี่ย
ใช่อันนี้ก็
1 2 3แล้วก็ริมนู้น
อืม
เนี่ยชุดนี้ปล่อยเนี่ยปล่อย เนี่ยดูไหมเนี่ยฟอร์ไม้ไม่เหมือนกันเนี่ยผมบอกกันเนี่ยเวลาเล่นเนี่ย
ครับ
เห็นป่ะ
ไอ้ชมพูต้นนั้นนะครับ
ไหนฮะ
ต้นนะครับ
นี่ป่ะ
ฟอร์มสวยครับฟอร์มล่างฟอร์มประกวดนะครับ
เด่น
อืม
เด่นเลยเนี่ย
อย่างเงี้ยครับอย่างนี้ก็คืออันนี้ชุดนี้ไม่ขายเลยหรือว่าขาย
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายเลยนะครับ
อันนั้นคือฟอร์มประกวดเล็กเลย
นะ
เพราะว่าเขามีความที่แตกต่างจากสายพันธุ์ดั้งเดิมใช่ไหม
ใช่ ใช่หรือเปล่าครับอันนี้
มันเปลี่ยน
ถ้าผมถามนี่คืออย่างเงี้ยสามารถประกวดได้ในฟอร์มเล็ก
ได้
อืม
คือกระถางไม่เกิน 8 นิ้วได้เพราะว่าดูใบเลี้ยงตั้งแต่ใบแรกอยู่หมด
ถูกไหม ใบเลี้ยงสมบูรณ์
ครบหมด
นะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูใกล้ๆโอ้ยอย่างนี้ต้นนี้
ครบ สีไล่มาเหมือน
สวยมากเตี้ยด้วยสั้นด้วยแคะด้วย
เนี่ยนี่จะเป็นไม้แคะ
อ๋อ
แต่ถ้าก็สมบูรณ์มาลงสนามติดยังไงก็ติด
นี่นะครับดูนะครับนี่ครับเทียบกับฝ่ามือผมนะประมาณนี้
แน่ ผมไม่ได้สะดุดแค่ตัวเดียวผมสะดุดตัวนี้
เห็นป่ะ
โอ้โห อันนี้เจอเขาเรียกว่าเจอของจริงเลยนักพัฒนาแล้วก็
เนี่ย ครับ
เพาะเลี้ยงเองนะครับตั้งแต่เมล็ด
ขอเองอะไรเอง แล้วการเลี้ยงไม้ผมไม่เหมือนเขาบอกเลยว่า
นี่นะครับ ดูความด่างนะครับ
เนี่ยดูเนี่ย เป็นเราจะเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วไหมกล้าเปลี่ยนป่ะล่ะ
เอออย่างเงี้ยครับเรา
ผมยังไม่เปลี่ยน
อืมอย่างนี้เปลี่ยน
ใบเห็นใบ
เพื่ออะไรครับให้เขาก็โตเร็วขึ้นเหรอฮะ
ใช่ดูนี่เนี่ย ป่ะเล็กๆเขาเปลี่ยนกระถางขึ้นโดดไหม
อ๋อ
แล้วขึ้นมาอีก2 ใบนี้ใหญ่เลยนะไม้ใหญ่เลยนะ
เปลี่ยน
และอย่างถ้าเราเอากระถาง4 นิ้วมาเปลี่ยน8ได้ไหม
ได้
ความชื้นจะเกินไหมครับหรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ เราก็มองดูถ้าเกิดว่ามันไม่เดินเนี่ย
อืม
เราก็ดึงแล้วปลูกใหม่ ไม่ยาก
แต่ตอนนี้เราไม่สูบน้ำออกความชื้นของเสน่ห์จันทร์จะ
อ๋อ
มันจะเยอะ
<laughs>
มันจะเยอะเกิน เห็นนะ
เสียงเครื่องสูบน้ำตอนนี้กำลังสูบน้ำครับตอนนี้น้ำบุกนะครับอยุธยาเมืองรับน้ำ
ทดสอบของเสน่ห์จันทร์แต่ผมว่าชวนชมประกวดครับ
<laughs> ครับ